พบกับช่อง
เหมือนที่พี่ขับมาจับ
กกอกนะคะตอนนี้มีรถ หมอเฮียเดนินนะคะ
เรื่อง
ชัดเจนนะครับผมพูดจริง
มามอบให้กับ
ดราก้อนครับ
ทำจริง
ลุงพลค่ะแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์ขับตามลุงพลไปด้วยนะคะ
รู้เรื่องเรื่องเสียใจไหม ผมก็มีเงิน100 เดียวแล้วก็นอนในรถ
ครับ
มีแม่ย่านาง แล้วอยากให้มันอยู่ตรงนี้แต่รับปากพี่หนุ่มแล้วตอนแรกคิดว่าพี่หนุ่มจะอยู่ตรงนี้ไง
ครับ
นี่ค่ะเฮียเดนินนาคานะคะ
ก็เลยจะให้รถไว้ตรงนี้ ตอนนี้พี่หนุ่มบอกว่าเดี๋ยวจะไปทางโน้น
มอบรถ
ใช่ไหมล่ะ
ต้องการเงินไปทำบาร์ทำอะไรนี่นะ
สวัสดีครับผมต้องการจะไปทำบาร์
ครับ
ไม่ได้ชอบน้ำ
ครับ
ขออนุญาต
เปล่าเหรอ
ได้ครับพี่
วันนี้ไปให้แม่ย่านิงกับเนี่ยนะ
หรือเปล่า
ใช่พี่ตอนนี้ผมเอาไปทำสีให้พี่หนุ่ม
ค่ะ
อันนี้12,000ทำสีแล้วก็เปลี่ยนยาง20,000 กว่า
เป็นรถมือสองทำสีใหม่
ก็ติดฟิล์ม 8,000 คราวนี้ผมคุยกับพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มเขาได้มอเตอร์ไซค์แล้ว
ครับ ครับ
เขาอยากได้เงินไปทำธุรกิจ
ครับ
นะครับแต่ตอนที่ผมให้พี่หนุ่มอ่ะ ผมอ่ะจิตผมใจจริงผมคิดว่าพี่หนุ่มจะอยู่นี่ตลอด
ครับ
ผมอยากให้รถคันนี้มันอยู่ที่กกอก
ครับ
แต่คราวนี้พี่หนุ่มเขาจะไปผมก็เลยบอกเอางี้พี่หนุ่มลูกศิษย์แต่มันจะซื้อรถแต่ราคาจริงๆมัน
ครับ
5-6 หมื่นเท่านั้นแหละ
ครับ
แต่มันเป็นรถฮวงจุ้ย
อืม
คือลูกศิษย์มันจะซื้อ 450,000มันประมูลกันมันมี3
ครับ
คนแต่ตอนนี้ตังค์มันเหลือ 200,000
ครับอันนี้ครับเจ้าจีนดราก้อน
เพราะมันเอาเงินไปทำอย่างอื่น มันบอกขอเวลาเดือนหนึ่งหนูหา 450,000มาหนูจะซื้อลูกศิษย์ผม
อันนี้นะครับ
ถ้าซื้อปุ๊บ ผมถามพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มบอกว่า
ครับ
พี่ถ้าขายได้พี่เอาเท่าไหร่
อันนี้ครับ
พี่หนุ่มว่า 3-4 หมื่นก็ได้บอกเฮ้ยไม่ได้พี่มันรถพี่ งั้นแบ่งคนละครึ่ง
ครับ
นึกออกไหมครับก็เลยถ้า 450,000ก็คนละ
ครับ
220,000ลูกศิษย์ผมไม่เกี่ยวกับ FC ลุง
ครับ
คราวนี้ ถ้าแล้วคราวนี้วันเกิดผมมัน19 ตุลา
อืม
ใจผมจริงๆอ่ะอยากให้รถคันนี้มันอยู่ตรงนี้คือให้เป็นของพี่จิมมี่ของลุงของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
ครับ
มี3 ดอกของพี่กัปตันอยากขับกลับบ้านก็กลับใครที่อยู่ตรงเนี้ยเอาไปใช้เลยเพราะมันกินแก๊สโลละบาท
ครับ คือลุงพลไปไหน
นะครับแล้วต่อทะเบียนวิศวกรเพราะผมมีอู่ซ่อมรถเอง
ครับ
แลนด์โรเวอร์สรุปคืออยากให้รถคันนี้มาอยู่ตรงนี้ก็เลยขอปู่อธิษฐานจิตเมื่อกี้นั่นแหละว่า
นี่ครับ
ถ้ารถคันนี้จะอยู่ตรงนี้
ครับ
ก่อนวันที่19ให้เจ๊มันไม่มีตังค์มาซื้อ แต่ผมจะให้ตังค์พี่หนุ่ม 200,000 และผมจะยกรถให้เป็นของที่นี่เลย19
ครับ
ตุลาวันเกิดผม
ครับ
พี่ตับตันงงไหมเนี่ย
ไม่งงครับ
ไม่งงฉลาดแม่งงไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจไปดูซ้ำช่องแม่
ค่ะ
คือผมอยากให้รถมันอยู่ตรงนี้แต่ผมว่าสัจจะถือสัจจะคือผมยกให้พี่หนุ่ม
ครับ
ถ้าพี่หนุ่มไป ถ้ามันขายไม่ได้เขาก็ต้องเอารถไป
ครับครับ
ถูกไหม
อ่า
คราวนี้ผมก็เลยบอก19 ตุลาถ้าขายไม่ได้จะให้เงินพี่หนุ่ม
ครับ
200,000แล้วรถคันนี้ก็จะยกให้เป็นของที่นี่
ครับ
ไม่ต้องบอกของลุงแล้วเดี๋ยวดราม่าอีก
อืม
เนาะคือเอาไว้ขับไปรับใครสนามบินไปซื้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะ
ผลไม้ใครมีใบขับขี่ก็ขับได้อาจจะ
เวลาลุงไปไหนก็ขับตามลุงไปเลย
คือเป็นสมบัติของหมู่บ้านอะ
ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดาวกกอกด้วยนะคะ
ผมก็ไม่รู้เขาจะต้องทำยังไง แล้วมันเป็นรถช่วยชีวิตผมพี่กัปตัน
สวัสดีค่ะ
น้องผมมาตอนนี้มีอู่มันได้เดือนหลายล้านมันมีเงิน 100 เดียวแล้วก็มีรถคันนี้แล้วมันก็นอนในรถ
กินดราก้อน อันนี้ครับเจ้าจีนดราก้อน
แล้วผมก็ซื้อมันมาผมขายที่ไป10 ไร่เนี่ย
อันนี้ครับ
ซื้อคันนี้มาเนี่ย
อันนี้ครับ กินแล้วก็
แล้วผมก็มีเงิน100 เดียวแล้วผมก็เปลี่ยนชีวิตเพราะมันชื่อไอ้บุญช่วย
รถคันนี้ที่ยูเดเอามาให้หมอหนุ่มแล้วครับเดี๋ยวก็หมอหนุ่มบอกให้ไปทำท่อ
แต่พอมาเป็นพญานาคเรียกมันไอ้กินดากอน ก็อยากให้มันอยู่ตรงนี้นะครับก็
ไปทำเครื่องให้แรงกว่านี้ทำท่อขึ้นหน่อยเนาะ
ช่วยกันอธิษฐาน ว่าไอ้เจ๊มันจะไม่มีตังค์มาซื้อ
ครับ
ผมก็เลยจะไม่ได้ตังค์อันเนี้ย
เดี๋ยวเฮียเดก็ จะ
แทนที่ผมถ้าเกิดเจ๊มันซื้อปุ๊บผมจะได้เงิน 200,000พี่หนุ่มได้200,000 นะรถเขาก็เอาไป
มีคนมาซื้อรถคันนี้ครับ เฮียเดบอกว่าเดี๋ยวให้หมอหนุ่ม200,000 นะครับ
แต่ถ้าเจ๊ไม่ซื้อ ผมจะเสียรถแล้วเงิน200,000ผมก็ไม่ได้และผมต้องเสียอีก200,000ให้พี่หนุ่ม
ครับ
น่าคุ้มเนาะ
ผม
ตามนั้นแหละสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยว
พี่หมอหนุ่มจะเดินทางไปไหนครับ
ก็ไปเกาะพะงันครับ
อ๋อ
ไปทำบาร์เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่เกาะพะงันครับ
โอ้ไปแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวกรกฎานี้อาจจะมีฝรั่งเข้ามาเรื่อยๆ
แล้วไม่อยู่ที่นี่แล้วเหรอครับ
ก็หน้าไฮอยู่เกาะพะงันครับ
แล้วก็น่ารู้ว่ามันที่
หน้าโลก็อยู่ที่นี่ครับไปบินไปบินมาอยู่ที่นี่แหละครับ
อืม
เพราะว่าผมจะไม่ทิ้งกกอกกับบ้านลุงที่นี่ ผมจะบินไปบินมาบินไปบินมาเพราะว่าบ้านผมอยู่สองที่แล้วทีนี้อยู่เกาะพะงันกับอยู่ที่กกอกนะครับ
อืม
ครับผมเพราะว่าผมรักที่นี่ครับ
อืม ครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะเริ่มเดินทางวันไหนครับ
ก็ผมไปได้ทุกเวลาครับแต่ว่าผมรอสตังค์200,000จากเยดีกันครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะไปทำบ้านที่ริมทะเลด้วยแล้วทำเพราะผมเป็นบาร์เทนเดอร์
อ๋อ
แล้วเพื่อนฝรั่งจะมาจากทั่วโลกอีก70
อืม
กว่าประเทศครับ
ครับผม
เพราะว่าผมมีเพื่อนมา29 ปีแล้วเป็นฝรั่งหมดครับ
อืม
ก็เขาจะมาเที่ยวมาหาหมอหนุ่มด้วยครับ
ครับผมก็ขอให้หมอหนุ่มโชคดีเนาะ
แต่ว่าต้องครับ ครับ
นะครับถ้าจะไปวันไหนก็บอกกันนะครับจะได้มาส่งมาอะไรกันเนาะแต่ว่าย้ำว่าอย่าไปทางเดิมนะครับ
ครับครับ ครับผมครับ ครับครับตามภูเขาหมอหนุ่มจะไม่เดินมานั้นพี่กับตันกับ
ครับผม
นายโพธิขึ้นไปตามหมอหนุ่มบนภูเขาเลยเนาะภูผาแอก
ครับผม เอาไปเครื่องดีกว่า
ไปเครื่องดีกว่าครับ
ไปเครื่อง ครับผมขอบคุณหมอหนุ่มมากๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่กัปตันครับครับผม
ตกลงหมอหนุ่มยืนยันไปพะงันเหมือนเดิม
ขอบคุณพี่หนูนาครับ ไปงานเหมือนเดิมต้องไปทำบาร์ครับ
นี่นะครับผมก็เป็นรถคันนี้เนาะที่ว่าตอนนั้นเฮียดีบอกว่าจะเอา
โอเคค่ะ
หมอหนุ่ม
มา
นี่รถที่
เยดี
ให้หมอหนุ่มนะครับ
เฮียเดย์เคยรับปากไว้ว่าจะมาให้หมอหนุ่มนะคะเอามาจริงแล้วนะคะ
แต่วันนี้ก็จะนำมาให้จริงๆแต่ว่าเนื่องจากว่าหมอหนุ่ม
หมอหนุ่มวัยรุ่น
จะไม่อยู่ที่นี่เนาะนะครับจะไปทำ
ก็เลยต้องเปลี่ยนเจ้าของ
ธุรกิจที่เกาะพะงัน
บอกแกนั่น
ก็เลย
ก็เลยต้องเปลี่ยนเจ้าของเนาะรถนี่
เปลี่ยนให้หมอนะครับหรือว่าถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็
หมอหนุ่ม
ให้เป็น อะไรเรียกให้คนที่นี่ใช้นะครับนะ
ค่ะ โอเคค่ะนี่คือรถที่เฮียเดจะมอบให้กับที่นี่นะคะใครจะขี่มีใบขับขี่ขี่ได้เลย
โลเวอร์ครับ รถ
ขับดีแลนด์โรเวอร์พี่
โอ้โห
รู้ มันโลละบาทไอ้คันนั้นนะผมเพิ่งรู้
ติดแก๊สด้วย
น้องมันบอกไอ้ตอนไปสวัสดีครับ มันกินน้ำมันต้อง6 บาทผมนึกว่า3 บาท แล้วก็แก๊สมันกิน 2.5ผมก็เลยจอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาคันนี้มันโลละบาทเองอะ
เดี๋ยวนั่งได้นะครับ
เด็กมันแข็งเนี่ยมันโดนชนมาแล้วผมมาทำถึง
ได้นะครับ
โอ้ยนี่แตกมาแล้ว
นั่งได้ครับ
เด็กมันแข็ง ขับดีนี่เหมือนไอ้คอร์ดอะมีซันรูฟด้วยนะ มีกัปตัน แล้วไอ้รถพวกนี้ราคามันจะขึ้นเรื่อยๆ แต่รุ่นนี้มันยังไม่ขึ้นมันยัง drop อยู่เขาไปเล่นตรงนี้
ขอบคุณที่รับชมด้วยกันนะคะขอบคุณเฮียเดด้วยนะคะ
ครับพี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับกกอกสเตชันด้วยนะคะ
มันเบาดัก ต้องเปิดเครื่องอย่างนี้